สวัสดีครับ มีคนมาถามพี่หมอเยอะเลยนะครับ ว่าไปสมัครออนไลน์แล้วปรากฏว่าเขาเขียนว่าคุณสมัครไม่ได้ เพราะเป็นเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ นะครับ พี่หมอก็แจ้งไปครับว่าให้ไปจ่ายเงินตามจุดจ่ายเงินต่างๆ อย่างเช่น เคาน์เตอร์เซอร์วิสที่เซเว่น บิ๊กซี โลตัส ตู้บุญตู้บุญเติมตามกฎหมายนะครับ กฎหมายระบุว่ามาตรา สี่สิบ นะไม่มีวันสิ้นสภาพนะครับ ได้สิทธิ์ตามเดือนที่จ่ายนะครับ ไม่สามารถส่งย้อนหลังด้วย ส่งได้ล่วงหน้าสูงสุดไม่เกิน สิบสอง เดือนนะครับ เพราะฉะนั้นเขียนไว้แบบนี้มันก็ต้องไปจ่ายได้ฮะ จ่ายเดือนไหนได้สิทธิ์เดือนนั้นนะครับ ช่วงนี้คนอยากได้ ห้าพัน ก็ไปจ่ายกัน ปรากฏว่าไปเซเว่นแล้วเซเว่นบอกว่าให้ไปติดต่อประกันสังคม โอ้โห ตอนนี้คนประกันสังที่สำนักงานประกันสังคมเยอะแค่ไหน อย่าให้พี่หมอต้องออกมาด่านะครับ คุณควรจะแก้ที่ระบบให้คนเข้าไปเติม ให้คนเข้าไปจ่ายเงินสมทบได้ มันติดขัดอะไรหรอครับ กฎหมายก็ไม่ได้ห้ามถูกไหมฮะ ว่าคุณหยุดส่งแล้วคุณสิ้นสภาพ มาตรา สี่สิบ ไม่มีสิ้นสภาพนะครับ มีแต่ได้สิทธิ์กับไม่ได้สิทธิ์ตามช่วงที่ส่งครับ เพราะฉะนั้นก็จงแก้ไขระบบเดี๋ยวนี้ครับ ให้เขาไปจ่ายได้นะครับ อย่าให้พี่หมออธิบายใครแล้วเขาไปทำแล้วมันทำไม่ได้นะครับ ช่วยทำตามกฎหมายด้วยครับ ขอบคุณครับ